เฮ้ยว่าไงเฮ้ยนาวามันมันมีปืนมึงอะปืนมันอาละวาดอะกูมาแล้วมึงอยากตายไหมอยากตาย เฮ้ยไอ้ปืนเวรกูเลี้ยงมึงไปกูบอกให้มึงอยู่บ้านไม่ใช่หรอ กูบอกให้มึงอยู่บ้านไม่ได้ให้มึงออกเอาอูโน่รีเวิร์สมาเพิ่มพละกำลัง กูบอกให้มึงอยู่บ้าน กูบอกให้มึงอยู่บ้าน กูบอกให้มึงอยู่บ้านมึงเชื่อฟังกูไหมไอ้เปรตกูซ้อมกัน เข้าใจยังเข้าใจยังกูบอกให้มึงอยู่บ้านสัตว์ทีนี้อย่าออกมาเพี้ยนพลาดหาเรื่องนะเดี๋ยว เดี๋ยวมึงตายเอาเดี๋ยวมึงไปฆ่าคนอื่นเขารู้ไหมเขาจะลำบากเอาไอ้เปรตอ่ะ ขอบใจเพื่อน กูรอดแล้ว